จากนะครับคดีที่บอกว่านะครับจับแพะนะครับที่ขโมยเพชรมูลค่า สิบห้าจุดแปด ล้านบาทนะครับที่ คนโดนเนี่ยก็คือเป็นคนอยู่ที่ต่างจังหวัดที่ภาคอีสานนะครับแล้วก็เหตุเกิดเกิดในกรุงเทพนะครับแถวแถวสมุทรปราการก็ต้องบอกว่าคดีนี้เป็นคดีที่แปลกมากๆในการจับแล้วเป็นคดีที่มีมูลค่าสูงก็คือ สิบห้าจุดแปด ล้านซึ่งนะครับได้ทำการพิสูจน์ตามข้อมูลแล้วทุกอย่างตามขบวนการแล้วนะก็คือพิสูจน์ออกมาแล้วว่าบุคคลที่เป็นแพะเนี่ยไม่ได้กระทำความผิดเลยไม่ได้กระทำความผิดแล้วไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้รู้ไม่ได้ข้องเกี่ยวด้วยเลยนะครับศาลชั้นต้นและก็ศาลอุทธรณ์เนี่ยก็ได้ทำการที่เรียกว่า ยกฟ้องทั้งหมดนะครับแล้วก็ทางกระทรวงยุติธรรมก็ได้มีการ ชดเชยค่าเสียค่าค่าเสียหายที่เกิดขึ้นที่ต้องเองตัวเองจะต้องไปติดคุกเนี่ยเจ็ดเดือนกับสิบวันซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยมันก็เป็นบทเรียนที่ให้เราได้ดูนะครับและก็เราได้เห็นในการทำงานของขบวนการสืบสวนสอบสวนของประเทศไทย ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ผมเคยพูดเสมอและผมเคยพูดหลายๆครั้งว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนจะเอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้ไม่เอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้จะทำสำนวนไปทางไหนก็ได้จะทำสำนวนไปทางทิศทางไหนได้อันนี้มันก็เหมือนกันมันเป็นสิ่งที่ให้เห็นนะครับได้อย่างชัดเจนว่าพนักงานสืบสวนสอบสวนบกพร่องขนาดไหนและทำไมอย่างนี้แล้วก็มีการเห็นว่ามีการบอกว่ามีการ โยนไปว่าศาลเป็นคนออกหมายจับใช่ครับศาลเป็นคนออกหมายแต่ขณะที่ศาลจะออกหมายเนี่ยศาลต้องได้รับข้อมูลและเอกสารในการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนเนี่ยเขียนสำนวนไปไม่ใช่เหรอไปขออนุมัติหมายจับจากศาลถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนต้องเป็นคนรวบรวมทุกอย่างนะครับแล้วศาลก็ดูดูตามเอกสารอย่างเดียวว่าสรุปแล้วว่า เอกสารที่พนักงานสอบสวนว่าส่งมานะสามารถออกหมายจับได้หรือออกหมายจับไม่ได้ถูกต้องหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถามว่าทุกวันนี้เหตุที่เกิดและเกิดที่เป็นแพ้อะไรหลายอย่างคดีหลายๆอย่างที่มันบิดเบี้ยวไปไปมาๆเนี่ยเหตุผลเพราะว่าเป็นเพราะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะไม่ได้ทำงานแบบตรงไปตรงมาไม่ได้ทำงานให้แบบรัดกุมไม่ได้ทำงานแบบให้เขาเรียกว่าสิ้นสงสัยนะครับใช้เพียงแค่ว่า สงสัยไว้ก่อนสงสัยไว้ก่อนแล้วส่วนใหญ่ก็จะเกิดกับคนที่ คนจนคนไม่มีเงิน หรือคนที่ไม่ค่อยมีความรู้ทางทางกฎหมายเสียด้วยนี่แหละครับถึงได้บอกว่าขบวนการสืบสวนสอบสวนของประเทศไทยเนี่ยมันสมควรจะมีการเปลี่ยนแปลงไป ต้องเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่แล้วและก็ต้องเอาผิดนะครับพนักงานสอบสวนถ้าเกิดคุณสอบสวนแบบไม่ตรงไปตรงมาหรือคุณสอบสวนไม่ชัดเจนแล้วคุณทำสำนวนส่งไปเนี่ยต้องเอาผิดเจ้าหน้าที่ให้อย่างหนักไม่ใช่วันนี้ทำสำนวนไปปุ๊บโอเคไม่ผิดก็คือไม่ผิด ไม่ใช่ครับเพราะวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนเป็นด่านแรกที่จะให้ความยุติธรรมกับประชาชนแล้วถ้าเกิดวันนี้พนักงานสืบสวนสอบสวนไม่สามารถให้ความยุติธรรมกับประชาชนได้ไม่ให้ความน่าเชื่อถือได้แล้วประชาชนจะเชื่อถือได้ไง ต้องกี่คดีแล้วที่เป็นแพะเพราะพนักงานสอบสวนต้องฝากเอาไว้นะครับเหตุการณ์แบบนี้ไม่อยากให้เกิดกับใครเลยเพราะผลสุดท้ายแล้วมันไม่คุ้มหรอกครับที่จะต้องมาเสียทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ก็ลองคิดดูครับได้เงินเยียวยามาแสนกว่าบาทก็จริงแต่ ต้องเสียเวลาวิ่งเต้นทำคดีนะครับเสียเงินเสียทองไปเป็นหนี้เป็นสินอีกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับต้องพวกเราประชาชนทุกคนต้องช่วยกันนะครับตีแผ่เรื่องนี้ออกมาอย่าให้พนักงานสอบสวนทำคดีแบบนี้อยากจะเอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้ไม่อยากเอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้หลักฐานมีแค่นิดๆหน่อยๆก็สั่งฟ้องมันต้องทำให้กันสิ้นสงสัยในขบวนการสืบสวนสอบสวนวันนี้เมื่อคุณเข้ามาเป็นพนักงานสอบสวนคุณต้องมีความเชี่ยวชาญในการสืบสวนสอบสวนทุกอย่างนะครับหลักฐานต้องแน่นหลักฐานต้องพอแล้วคุณจะไม่จับแพะแต่ถ้าคุณยังทำแบบนี้คุณก็จับแพะ อยู่อย่างเงี้ยแล้วผลสุดท้ายก็ไม่เกิดอะไรขึ้น คดีนี้อยากให้คนที่เป็นแพะเนี่ยนะครับเอาผิดเจ้าหน้าที่และสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ถึงที่สุด